บางวันสายตาอาจจะพร่ามัว มองอะไรก็ไม่ชัด แม้แต่ภาพของตัวเองในกระจก แต่รู้ไหมคะ บางทีแค่เราหลับตาลงเบาๆ ใจกลับมองเห็นทุกอย่างได้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เราไม่จำเป็นต้องใช้ดวงตา เพื่อจะมองเห็นว่าใครรักเรา ใครห่วงใยเรา หรืออะไรคือสิ่งสำคัญจริงๆ ในชีวิต บางครั้งใจที่อ่อนโยนกลับมองเห็นได้ลึกกว่าแววตาที่แจ่มใส เพราะความรักไม่ต้องเห็นหน้าก็รับรู้ได้ค่ะ แค่เรายังส่งใจไปหากันเสมอ ถึงจะมองไม่ค่อยเห็น แต่ใจยังรู้ว่า เรายังมีคุณค่า และยังมีใครบางคนที่รอรับความอ่อนโยนจากเราอยู่เสมอ เมื่อใจยังอบอุ่น โลกก็ยังชัดเจนเสมอค่ะ